ชุดคีย์บอร์ดแถมเมาส์ไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดจาก RAIKU R905 เป็นชุด gaming ในราคาประหยัดแต่คุณภาพดีมาก ตัวเมาส์และคีย์บอร์ดเชื่อมต่อ USB 2.4G เพียง 1 ตัว สามารถใช้งานได้พร้อมกันไม่ต้องพก USB เยอะๆให้วุ่นวาย รับสัญญาณไกลได้ถึง 10 เมตร ตัวคีย์บอร์ดจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ 87 ปุ่มนะครับ มีไฟทะลุตัวหนังสือทุกตัว มาในธีมสีดำพร้อมกับเมาส์ไร้สายที่มาในดีไซน์ที่เท่แบบนี้ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง PC และ Mac ตัวสวิตช์เป็นปุ่มยางนะครับ ให้เสียงที่นุ่มและเงียบ มีไฟ backlight สีรุ้ง เปลี่ยนไฟได้ 2 โหมดคือไฟนิ่งหรือไฟแบบลมหายใจ มีโหมดประหยัดพลังงาน หากเราไม่ใช้ภายใน 60 วินาที ไฟจะดับอัตโนมัติ และที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ คือโหมดสลับฟังก์ชันการทำงานของปุ่ม WSAD และชุดปุ่มลูกศร เพื่อให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น เพียงกดปุ่มฟังก์ชันตามด้วยปุ่ม W ก็จะสลับฟังก์ชันการใช้งานได้ทันที ส่วนตัวเมาส์ก็สามารถปรับ DPI ได้ถึง 3 ระดับ คือ 800 1,200 และ 1,600 ทั้งตัวเมาส์และคีย์บอร์ดชาร์จด้วยสาย Type C เขามีสายมาให้ในกล่องเลยนะครับ นอกจากนี้ตัวคีย์บอร์ดจะมาพร้อมกับขาตั้งและปุ่มยางกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงปุ่มกดกันดีกว่าครับ ใครสนใจผมแปะพิกัดตะกร้าไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ถ้าได้เห็นราคาแล้วจะจึ้งมาก และถ้าหากใครชอบ gadget ดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ได้เลย